Kiss me hard before you go. Summertime sadness. I just want it.
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ คลิปวิดีโอนี้ผมจะมาแนะนำการต่อภาคจ่ายไฟที่เป็นแบตเตอรี่นะฮะ ตัวนี้จะเป็นแบต แปด เอส แรงดันสูงสุดนะฮะจะอยู่ที่ ยี่สิบเก้าจุดสอง โวลต์นะครับ และในกรณีที่เราจะนำไปใช้กับโหลดหลายอย่างนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นปรีไมค์นะครับ อย่างเช่นตัวนี้จะเป็นปรีไมค์ ZKAMP นะครับ และก็ อีกตัวหนึ่งนะฮะโหลดอีกตัวหนึ่งก็จะนำไปต่อกับ LED ไฟโชว์นะครับ เราจะต้องใช้ step down สองบอร์ดนะครับ และไฟ จากแบตเนี่ยเรายังจะนำไปเลี้ยงแอมป์จิ๋วที่มีกำลังขับสูงๆนะฮะ อยากจะปรับขึ้นอีกนะครับ ก็จะต้องใช้ step up นะครับ คลิปนี้ก็เลยจะถือโอกาสมาแนะนำภาคจ่ายไฟนะครับ ทั้งการชาร์จและก็การต่อวงจรต่างๆนะครับ ในส่วนของแบตและก็พวกบอร์ด step down step up นะครับ ก่อนอื่นนะฮะเราจะต้องไปดูวงจรก่อนนะครับ ถ้าเกิดว่าเราดูสายการต่อเนี่ยอาจจะงงนะครับ ไปดูวงจรกันเลยฮะ วงจรเริ่มต้นที่แบตเตอรี่ลิเธียมฟอสเฟต แปด เอส สิบห้า เอ็ม แอล สายสีแดงขั้วบวกของแบตจะต่อผ่านไดโอด หนึ่ง เอ็น ห้าสี่ศูนย์แปด มาหาขั้วบวกของแจ็ค ดี ซี ชาร์จตามรูปนะครับขาแอโนดจะอยู่ฝั่งแจ็คชาร์จนะครับ และก็ขาแคโทดจะอยู่ฝั่งแบตเตอรี่ สายสีดำต่อมาหาขั้วลบของแจ็ค ดี ซี ชาร์จ และทำการต่อสายไฟบวกนะครับ ออกจากขั้วบวกของแบตมาผ่าน สวิตช์ soft start นะฮะ ออกจากสวิตช์ soft start จะมาหาโมดูลวัดแบตเตอรี่นะครับ ไฟขั้วบวกจาก soft start นะครับจะมาผ่าน main switch ตัดต่อไฟ LED มาเข้า step down เอ็กซ์ เอช แอล เอ็ม สองห้าเก้าหก ลดไฟจากแบต ยี่สิบเก้าจุดสอง โวลต์เป็น ห้า โวลต์มาเลี้ยง LED ไฟโชว์ ไฟจาก main switch ชุดที่สองนะฮะจะมาผ่าน step down ตัวที่สองนะครับ ลดไฟจากแบตลงเหลือเป็น ยี่สิบหก โวลต์มาเลี้ยงบอร์ดปรีไมค์ ZKAMP และไฟเลี้ยงชุดที่สามจาก main switch soft start จะมาผ่าน Step Up Boost Converter พี ดับเบิลยู หนึ่งสองศูนย์ศูนย์ นะฮะ ปรับไฟ ยี่สิบเก้าจุดสอง โวลต์จากแบตขึ้นเป็น สี่สิบแปด โวลต์ เพื่อที่จะไปเลี้ยงบอร์ดแอมป์จิ๋วบลูทูธต่อไปนะครับ นี่ก็คือภาคจ่ายไฟในส่วนของการต่อ step down สองตัวและก็ step up หนึ่งตัวนะครับ ในกรณีที่เราจะลดไฟจากแบตไปเลี้ยงไฟโชว์ LED และก็ปรีไมค์ ZKAMP นะฮะ ครับหลังจากที่เราทำความเข้าใจวงจรเสร็จแล้วนะครับ ต่อไปเดี๋ยวผมจะต่ออุปกรณ์นะครับตามวงจรนะครับ เริ่มต้นจากแบตเตอรี่นะฮะ อ่าส่วนใหญ่เนี่ยขั้วแบตเนี่ยเขาจะต่อเป็นแจ็ค เอ็กซ์ ที หกสิบ มาแล้วนะครับเพื่อจะให้สะดวกผมก็จะต่อเป็นแจ็ค เอ็กซ์ ที หกสิบ ตัวเมียไว้เหมือนกันนะครับ อุปกรณ์ทุกอย่างนะครับจะต่อตามวงจรนะฮะเพียงแค่ผมต่อเป็น connector เฉยๆนะครับ ตอนนี้ก็ป้อนไฟจากแบตนะครับเข้าไปในวงจรนะครับ อ่านี่นะฮะสายดำแดงนะครับก็จะมาหาอ่าสวิตช์ soft start นะครับนี่ครับ ก็สวิตช์ soft start เสร็จแล้วนะครับก็จะขนานออกไปนะครับไปหาแจ็ค ดี ซี ชาร์จนะครับนี่นะฮะ สายขั้วบวกเนี่ยก็จะต่อผ่านไดโอดนะครับ หนึ่ง เอ็น ห้าสี่ศูนย์แปด นะครับเพื่อที่จะเป็นกันย้อนนะครับ นี่นะฮะกันไฟย้อนนะครับออกไปหาตัวชาร์จนะครับ นี่นะฮะก็จะผ่านสวิตช์ soft start นะครับ สายเข้านะครับสายสีแดงก็คือขั้วบวกนะครับเราจะตัดต่อเฉพาะขั้วบวกนะครับนี่นะฮะ แล้วก็ออกจากสวิตช์ soft start นะครับก็จะมาหาโมดูลวัดแบตนะครับ สายสีดำก็ต่อออกจาก ground ของตัว soft start นะครับมาเข้าโมดูลวัดแบตนะครับ สายสีแดงนะครับสองเส้นนะครับเส้นหนึ่งก็จะไปหา step up นะครับแล้วก็สายสีดำก็จะเป็นขั้วลบของแบตหรือว่าเป็น ground ของตัว soft start นะครับ และสายสีแดงอีกเส้นหนึ่งนะครับก็จะแยกไปหาตัว step down สองบอร์ดนะครับ บอร์ดหนึ่งก็จะเป็นไฟยี่สิบหกโวลต์นะครับ เราก็ปรับลงจากจากแบตนะฮะเป็นยี่สิบหกโวลต์นะครับไปเลี้ยงอ่า ZK-AMP ปรีไมค์นะครับและอีกเส้นหนึ่งนะครับก็จะจ้ำมาผ่านสวิตช์ LED นะฮะคือตัดต่อ สายสีแดงนะครับแล้วก็สายสีดำก็ต่อออกจากอ่าขั้วลบของอ่า step down อีกตัวหนึ่งนะครับก็จะขนานกันออกไปตามวงจรนะครับ นี่นะฮะ ก็จะไปหา LED ไฟโชว์นะครับเวลาเปิดปิดก็เปิดปิดผ่านสวิตช์นะครับสำหรับตัว step up ตัวที่สองที่เป็นไฟห้าโวลต์ อ่าเดี๋ยวต่อไปผมจะทดสอบนะครับเปิด อ่า on สวิตช์นะครับเป็น main สวิตช์ในกรณีที่เราต่อวงจรที่กินกระแสสูงนะครับก็ควรจะต้องต่อ เป็นสวิตช์ soft start นะครับ อันดับแรกเลยจะทำการชาร์จแบตให้ดูก่อนนะฮะนี่นะครับก็คืออะแดปเตอร์ชาร์จนะครับตัวนี้จะเป็น ยี่สิบเก้าจุดสอง โวลต์นะครับสองแอมป์นะฮะ ตอนนี้ก็ทำการชาร์จนะครับวงจรชาร์จเป็นวงจรอิสระนะครับก็ชาร์จได้เลยนะฮะไม่ต้องเปิดสวิตช์อย่างอื่นนะครับ เราก็จะต่อคั่นด้วยไดโอด หนึ่ง เอ็น ห้าสี่ศูนย์แปด นะครับเดี๋ยวต่อไปผมจะ on สวิตช์หลักนะครับก็คือสวิตช์ soft start นะครับเดี๋ยวจะ on สวิตช์ให้ดูนะครับ อ่าเดี๋ยวมาดูตัว step up นะครับผมปรับไฟเป็นสี่สิบแปดโวลต์นะครับอ่าปรับไว้เพื่อที่จะไปเลี้ยงแอมป์จิ๋วนะครับอาจจะเป็นตัว อ่า sub หกร้อยก็ได้นะครับ อ่า on สวิตช์นะครับจะหน่วงเวลานิดนึงนะฮะอ่าตอนนี้ไฟจ่ายให้กับวงจรแล้วนะครับ วัดโวลต์อ่าโชว์นะครับความจุของแบตนะครับและก็ step up นะครับก็จะเป็นไฟที่ปรับไว้นะครับนั่นก็คือสี่สิบแปดโวลต์ แล้วก็ step down ตัวที่หนึ่งก็จะเป็นไฟมาจ่ายให้กับปรีไมค์นะครับตอนนี้ปรีไมค์ก็พร้อมจะทำงานนะครับสังเกตว่าไฟโชว์ปรีไมค์ติดนะครับและก็ไฟที่ step down ก็จะโชว์เป็น ยี่สิบห้าจุดเจ็ด นะครับ ก็จะไม่เกินยี่สิบหกโวลต์นะครับ และ LED ไฟโชว์นะครับ ตัวนี้ก็คือ step down ปรับไฟเป็นห้าโวลต์นะครับเพื่อที่จะเลี้ยง LED ไฟโชว์เดี๋ยวผมจะนำ LED มาเสียบนะครับนี่นะฮะก็คือ LED ที่จะใช้งานนะครับกับวงจรนี้นะครับ ตัวนี้จะเปิดปิดเนี่ยตามสวิตช์ LED ด้านหน้าเพลทนะครับอ่าสังเกตนะครับว่า ผมจะยังไม่ on สวิตช์นะครับ ตอนนี้ยังไม่ได้ on สวิตช์นะครับจะจะ on สวิตช์นะครับ อ่านี่นะฮะ LED ติดนะครับ นี่นะครับ ติดแล้วนะครับ เปิดปิดตามสวิตช์หน้าเพลทนะครับ ตามวงจรด้วยนะครับ สังเกตว่าตัวอ่า step down ตัวที่สองเนี่ย ไฟก็จะอยู่ที่ ห้าจุดหนึ่ง โวลต์นะครับ นี่นะฮะ คลิปนี้ก็ถือว่าเป็นคลิปแนะนำนะครับ การต่อวงจรชาร์จแบต แล้วก็เข้า step down สองตัว step up หนึ่งตัวนะครับ ไปเลี้ยงอุปกรณ์ที่เราต้องการนะครับ หวังว่าคลิปนี้ก็เป็นประโยชน์นะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งครับ channel JEK DIY เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วครับ คลิปนี้สวัสดีครับ